สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับ เจ แอล Variety นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการทำ Transition Transition คือการเชื่อมต่อวิดีโอเข้าด้วยกัน เวลาเข้าเชื่อมต่อวิดีโอเข้าด้วยกันเนี่ย มันจะมีจุดเชื่อมอยู่ ซึ่งมันอาจจะทำให้ดูดูแล้วไม่สวยงาม อันนี้เราจะมาดูว่าถ้าเราเชื่อมต่อวิดีโอเข้าด้วยกันเนี่ย เราสามารถทำจุดเชื่อมยังไงให้ดูเนียนขึ้น ครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้ผมก็ยังอยู่ในเรื่องของสองวิดีโอหลักของผมก็คือมีไปเที่ยวสวนจีน ผมลากลงมา กับแม่บ้านทำความสะอาดก็ลากลงมา นี่ก็จะลากลงมาให้มันมีแกลบเหลื่อมกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดทำส่วนตรงแกลบที่มันเชื่อมกันตรงนี้ให้มันเป็น transition นะครับ วิธีทำนะครับไอ้ตรงจุดแรกเนี่ยเราเอ่อ move forward ไป มันก็จะเจอไอ้แท็บวิดีโอล่างก่อน แล้วก็กดแบ่ง เสร็จแล้ว move forward อีกทีหนึ่งก็จะเจอวิดีโอสุดท้ายของนี้เราก็กดแบ่งอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เราก็จะ split วิดีโอสองวิดีโอเนี่ยออกมาเป็นส่วนตรงกลางนะครับ คราวนี้ถ้าเราจะดูวิดีโอช่วงช่วงที่มันเป็น transition นะครับ เอ่อ มันก็จะยังไม่เห็น มันก็จะเห็นแต่วิดีโอบนเป็นหลัก ก็คือวิดีโอเที่ยวสวนจีนเป็นหลัก ส่วนที่มันคาบเกี่ยวกันนะครับ มันก็จะยังไม่โชว์ของตัวแม่บ้านทำความสะอาด ก็จะเป็นเที่ยวสวนจีนทับจีนทับอยู่ คราวนี้เรามาดูกันนะครับ ว่าเราจะทำยังไงกับมันได้บ้าง ก็มันก็อยู่ในตัว เอ่อ VFX เหมือนเดิม เข้าไปที่ VFX นะครับ เราเข้ามาตรงตรงแกปที่เชื่อมกันตรงนี้นะครับ คือการจะตั้งตั้ง effect นะครับ มันจะอยู่ที่แต่ละแต่ละแต่ละช่วง คือถ้าเกิดเราตั้งช่วงนี้ก็หมายความว่าตั้งช่วงหน้า ตั้งตรงนี้ก็คือตั้งตรงช่วงรอยต่อ เราจะตั้งตรงช่วงรอยต่อนะครับ ก็กด add effect คราวนี้ตัว add effect คราวที่แล้วเราพูดถึง ดี วี อี ก็คือการหมุนวิดีโอ การทำวิดีโอให้จางนะครับวันนี้เราพูดถึงเรื่องการ mix นะครับ mix มันก็จะมีหลายแบบนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือก blend ก่อน ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นการกำเลือกเลือก blend มานะครับ ตรง keyframe ตรงนี้มันจะอยู่ในช่วงของเอ่อของช่วงที่เราระบุ ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามาจำมาข้างหน้า มันก็จะมาตรงนี้ พอจำข้างหลังมันก็อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ช่วงนี้จะเป็นช่วง keyframe ที่เราใช้งานอยู่ อันนี้เรามาดูว่า keyframe ที่เราจะ blend นะครับ เราก็กด กดตัว opacity ให้มันโชว์วิดีโอบน เสร็จแล้วมาแท็บล่างซ้ายสุด แล้วเราก็จะลด opacity มันออกมา ให้มันจาง เดี๋ยวมาดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ช่วงรอยต่อมันก็จะจากวิดีโอบนก่อน แล้วมันจะค่อยๆจางโชว์วิดีโอข้างล่าง นะครับ พอเลยไปเลยไปตรงนี้ก็จะหายไป ตรงนี้จะไม่มีนะครับ อันนี้เราจะกลับมาแก้เราต้องเลื่อนมาตรงนี้นะครับ มันก็จะโชว์ตรงนี้ คราวนี้ตัวตัว blend blend เนี่ยมันมีให้เลือกหลายแบบนะครับ อย่างแรกบอก in front นะครับ in front ก็คือค่อยๆจางหายไป เอาผมลองเอา burn ละกัน burn มันเหมือนจะถูกไหม้ มันจะเผาวิดีโอบนไปเรื่อยๆ จนแล้วค่อยโชว์วิดีโอล่าง นะครับ ตัวนี้ก็ไปลองกันเองนะครับ ว่าแต่ละอันมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะปิดตัว blend ก่อนนะครับ แล้วผมจะ add ตัวอื่นเข้ามา ตัว dissolve ตัว dissolve เข้ามา คือคือบางตัวเนี่ย มันจะอัตโนมัติทำอัตโนมัติในช่วงนี้ อย่าง dissolve ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำอัตโนมัติในช่วงนี้ อันนี้ผมปิด blend นะครับ เปิด dissolve อยู่ dissolve มันก็จะเหมือนกับ blend in front นะครับ ก็คือจะค่อยๆจาง โชว์อันหลังขึ้นมา ก็จะไม่มีอะไร นี่มาดูอันอื่นบ้าง Luma Wipe ตัว Luma Wipe เนี่ยผมปิด dissolve ไปก่อนนะครับ คราวนี้มาดูว่า Luma Wipe มันทำยังไง Luma Wipe มันมันเหมือนกับเช็ด ค่อยๆเช็ดออกครับ เช็ดตามสีออก สามารถเลือกสีได้นะครับว่า first color เป็นอะไร second color เป็นอะไร ผมปิด Luma Wipe ไปดูตัวอื่น ตัวอื่น อย่าง push push นี่เหมือนกับจะดังดันไปข้างๆนะครับ อย่าง push right ก็คือดันจากข้างขวา ก็จะเห็นว่ารูปตรงนี้ ข้างขวาจะเป็นวิดีโอล่าง ข้างซ้ายจะเป็นวิดีโอบน ดูมันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆ ตัว push นี่เราเลือกได้นะครับ ว่าจะเป็น push push down จากบนลงล่าง push left push right push up ปิด push ไป ต่อไปตัว squeeze squeeze มันจะไม่เหมือน push นะครับ squeeze มันก็คือจะย่อวิดีโอ ลง คือ push อ่ะมันจะไม่ย่อ มันจะเอาสัดส่วนเดิม แต่ squeeze เนี่ยมันมันจะบีบบีบรูป ให้ดูแคบเข้าทั้งสองรูป ดู squeeze มันจะค่อยๆบีบรูป คือมันจะเห็นเต็มรูปอยู่ครับ แต่รูปมันจะบีบ squeeze ก็เหมือนกันนะครับ ก็มี squeeze right squeeze down ลองดู squeeze down บ้าง squeeze down ก็จะขึ้นจากข้างบนลงมา บีบข้างล่างลงไป อันสุดท้ายจะเป็นไว้ มันก็จะเป็นการเช็ด ตัวนี้มันจะมีหลาย pattern อันนี้ผมเปิดไว้ตัวเดียวนะครับ มาดูอันแรก อันแรกมันเหมือนกับ เหมือนกับ squeeze ค่อยๆเช็ดออกไปด้านข้าง คราวนี้ตัวนี้มันเป็น bar คือ option มันจะเยอะ คือเราสามารถเลือกได้ว่าจะจากบนลงล่าง จากมุมซ้ายไปขวา จากมุมขวาไปซ้าย จากมุมล่าง รวมไปถึงจะมีรูปว่าจากตรงกลาง เลือกอันนี้ละกัน นะครับ มันก็จะจากตรงกลางค่อยๆขยับไป นอกจากนี้มันยังมีแมทริกนะครับ ที่เป็น เป็นสี่เหลี่ยมวงๆรอบๆไปค่อยๆไป เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงเปลี่ยนแพทเทิร์นเป็นแบบนี้ครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ผู้ที่ใช้งานนะครับ เอาไปประยุกต์ใช้ได้ ก็ขอขอบคุณณที่นี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติว่า ชอบวิดีโอนี้กดช่วยกด ถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ